หลังจากที่เจ้าแม่ไอทีได้นำเครื่อง reezlive เครื่องไลฟ์สดของเจ้าแม่ไอทีนะคะ ไปอัปเดตฟังก์ชัน ก็ได้ค้นพบว่าอีกหนึ่งฟังก์ชันนะคะ ที่ทำให้ชอบมากๆก็คือการที่มีการสะท้อนหน้าจอ การสอนขึ้นไปโดยที่เราไม่ต้องใช้อุปกรณ์เจ้าตัวนี้แล้ว Chromecast ค่ะ คือการที่โอ้มันจะต้องเสียบเพื่อสะท้อนใช่ไหมคะ ตอนนี้ในตัวฟังก์ชันเครื่อง reezlive หรือตัวโปรแกรมเครื่องไลฟ์สดนะคะ สามารถเปิดปุ๊บเชื่อมปั๊บ แล้วก็นำหน้าจอที่เราจะให้เขาเห็นเนี่ยเป็นการโชว์ขึ้นไปได้เลยทันที หรือถ้าเราอยากใช้กล้องในการ insert หรือถ่ายภาพในอีกกล้องหนึ่งแล้วสะท้อนขึ้นไปก็สามารถทำเป็นกล้องที่สองได้อีก โอ้โห มันเด็ดตรงนี้แหละ ชอบมากๆค่ะ วันนี้หลายคนอาจจะยังไม่ได้ทดลองนะคะ แต่วันนี้ใครที่มีเครื่องไลฟ์สดแล้ว แล้วยังเชื่อมไม่เป็น วันนี้เจ้าแม่ทีจะพาทำนะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ และกดติดตามช่องเจ้าแม่ทีไว้ก่อน เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลเทคนิคการทำแบบง่ายๆ สไตล์เจ้าแม่ทีมาทำกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เข้าที่โปรแกรมไลฟ์สดของ reezlive นะคะ จากนั้นให้มาตรงนี้ที่ด้านบนนะคะ จะมีตรงการฉายภาพตรงนี้ค่ะ พอเข้ามาตรงนี้เนี่ย เราจะเห็นว่าจะมี คิว อาร์ code ให้เราสแกน สิ่งที่เราต้องทำนะคะ คือการไปที่กล้องแบบนี้ เพื่อที่สแกนนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็ดาวน์โหลดแอปค่ะนะ สแกนแล้วก็ดาวน์โหลดแอปมา เมื่อกดติดตั้งนะคะ หลายคนจะเจอปัญหาตรงนี้นะคะ ก็คือ Google Play Protect ถ้าเอ่อ Android นะคะ ปิดกั้นแบบนี้ไว้อะก่อนที่เราจะติดตั้งให้เรามาทำการ Protect นะคะ ก็คือทำแบบนี้ มาที่ด้านขวาบนนะคะ จากนั้นมาเลือกคำว่าตรงนี้ค่ะ Play Protect จากนั้นนะคะให้กดตรงนี้ค่ะ การตั้งค่าด้านบนนะคะ จากนั้นตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นการเปิดการ Protect อยู่ให้เราปิดก่อนค่ะ ปิดก่อนนะคะ ก็ปิดสองปุ่มนี้นะคะ จากนั้นเราไปติดตั้งแอปใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อติดตั้งแอปเสร็จแล้วนะคะ จะขึ้นแบบนี้ให้เรากดเปิดค่ะ อ่า แล้วก็เลือกขณะใช้งานนะคะ แล้วก็กด Sure เมื่อเราเปิดเข้ามานะคะ ถ้าเปิด Wi-Fi สำคัญว่าต้องเปิด Wi-Fi และเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ตรงกันนะคะ ก็คือมือถือเครื่องนี้ Wi-Fi เดียวกับตัว reezlive นะคะ ก็จะเห็นแบบนี้เลย ก็กดเชื่อมต่อแบบนี้ ถ้าเข้ามาที่แอปแล้วนะคะ ก็ให้กดตรงนี้เลย สกรีน คราวนี้ภาพก็จะมาขึ้นสะท้อนแบบนี้เลยเห็นไหมคะ ก็ไม่ต้องเอ่อเชื่อมกับ Chromecast แล้วนะคะ นี่คือดีมากๆ ย่อขยายได้ตามใจชอบเลยนะคะอ่ะหรืออยากจะใช้ตัวมือถือเป็นอีกหนึ่งกล้องนะคะ ก็สามารถถ่ายแบบนี้ได้เลย นี่เห็นไหม ก็จะขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยเห็นไหม โลดนี่ค่ะ คือการเชื่อม ถ้าเราจะยกเลิกนะคะ ก็ทำได้สองแบบจะกดตรงนี้เลยก็ได้นะคะ หรือจะกดยกเลิกที่แอปก็ได้ กดยกเลิกตรงนี้นะคะ ก็จะทำให้ภาพหายไป ตรงนี้ก็หยุดแชร์นั่นเองค่ะ เป็นยังไงง่ายใช่ไหมคะ นี่แหละตามสไตล์เจ้าแม่ไอทีเลยว่าวิธีการทำนะคะ ไม่ต้องยุ่งยากหรือเราไม่เข้าใจก็สามารถมากดดูจากที่เจ้าแม่ไอทีสอนไว้ให้ได้เลย แล้วก็เดี๋ยวคราวหน้านะคะ มีฟังก์ชันอะไรเด็ดๆ ของโปรแกรมไลฟ์สดจาก reezlive นะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ค่ะ และถ้าใครสนใจอยากจะรู้ฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติมว่าเอ่อเครื่อง reezlive เครื่องไลฟ์สดทำอะไรได้บ้าง สามารถพิมพ์มาถามกันได้ ถ้าใครอยากใช้เครื่องไลฟ์สดแบบเจ้าแม่ไอทีแบบนี้นะคะ ก็สามารถทัก inbox มาคุยกันหรือมาถามรายละเอียด rate ราคาได้ก่อน หรืออยากทดลองใช้ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ